ได้ได้โอเคเนี่ยพี่อยากหูไม่ดีเองอ่ะ
ขอรักนะขอรัก
โอเคได้ได้คาเดมาโวซาเลซินาโวชูโนเฮ้คาเดโม คาเดมาโวซาเลซินาโวชูโนเฮ้คาเดโมเฮ้ โอปะพ้องป่ายพ้อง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  พ้องป่ายโอ พ้อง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 ป่ายพ้อง
เอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ เอ
ไม่จบละงานวันนี้
เออกูกูไม่ตกแน่กูอ่ะ กูไม่ตกหรอกกูยอมกูยอมเสียเวลาเลย ลองร้องแบบไม่มีดนตรีที่สองคน มาสองคนไม่ต้องเลยดนตรีไม่ต้องคาร์มาโวช
เฮ้
คาร์โม
เฮ้
ซาเดมาซาเลซินาโวชูโน
เฮ้
คาร์โม
เฮ้
ชินิกเปกเปซาเดกาเป โอปะพ้องตายของพ่อมึงอ่ะ ลูกนี้กูไม่เอาตีแต่แรกก็ดีอยู่แล้ว ครับผมวันนี้ก็สนุกสนานมากๆนะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ
ครับ
และวันนี้ครับก่อนที่เราจะไปนะนะเรามีคำคมมาฝากให้ทุกท่านนะฮะเก็บไว้ใช้ในวันข้างหน้าครับ
ครับผม
เป็นคำคมที่ดีมากๆนะเก็บไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
ยามเรามีความสุข หัวหน้ายามก็ดีใจสวัสดีครับ